สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ อยู่คลอง9นะตรงนี้นะคะเรียกว่าคลอง9ฝั่งตะวันออกนะคะตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังของเมตรงนี้นะคะ คือที่ดินขนาด 200 ตารางวานะคะ หน้ากว้างนะคะอยู่ที่ 26 เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะอยู่ที่ 30 เมตรนะคะ ราคานี้นะคะ เราถมให้ฟรีนะคะ สูง 1 เมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,145,000 บาทนะคะ ถ้ามาเจอโมเมที่แปลงนะคะ เมมีส่วนลดให้กับลูกค้าผู้ที่สนใจนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศด้านหลังของเมนะคะ แปลงนี้นะคะเป็น B2 นะคะ ยังไม่ได้ถมนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินนะคะ หันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะคะ หน้าแปลงนะคะ ถนนเป็นถนนสาธารณะนะคะ กว้าง 7 เมตรนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทักมาสอบถามเมย์นะคะ หรือจะ add ID Line เมย์นะคะ 0924982979 ค่ะ ห่างจากถนนเลียบคลอง9นะคะ ตรงนู้นนะคะ ถึงแปลงนี้นะคะ ประมาณ 120 เมตรนะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ ส่วนรายละเอียดและราคาเพิ่มเติมนะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้เมย์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ